สิ่งที่จะพูดวันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ นายก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ล้วนๆเพียวๆนะครับไม่ต้องผสมโซดา แล้วก็ไม่ต้องเติมน้ำนะครับ สิ่งที่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับ เรียกร้องให้คนไทยเนี่ยนะครับให้ความร่วมมือ นะครับในการ กักตัว 14 วัน ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า พวกเราพร้อมให้ความร่วมมืออยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่ เราอยากจะเรียกร้องต่อลุงตู่บ้าง กับลุงป้อมแล้วก็ ลุงป๊อกนะครับ3 ป.นะครับ ผู้ยิ่งใหญ่แห่งรัฐบาลไทยยุคนี้นะครับ ก็ ขอเรียนอย่างนี้นะครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ย จุดเริ่มต้นจริงๆก็มา จาก จังหวัดสมุทรสาคร ที่มีขบวนการลักลอบนำแรงงานต่างด้าว นะครับ ก็คือแรงงานเถื่อนเนี่ย เข้ามาในจังหวัดสมุทรสาครจำนวนมาก และทำให้เกิดโควิด -19 นะครับก่อนเทศกาลปีใหม่จนถึงวันนี้เนี่ย เขาเรียกว่าปรอทแตก นะครับ ก่อนที่จะมีการฉลองปีใหม่ อย่างเศร้าๆอย่างเหงาๆที่ผมเปิดเพลงให้ฟังนะครับ นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ประกาศต่อหน้าสื่อมวลชนว่า จะกวาดล้างขบวนการ ลักลอบขนแรงงานเถื่อนให้สิ้นซาก เป็นคำพูดที่ ฟังแล้วเนี่ย บอกตรงๆเลยว่า หำหดเลยถ้าผมเป็นขบวนการลักลอบ ขนแรงงานต่างด้าว เพราะเสียงของนายกเนี่ย ประกาศอย่างกึกก้อง นะครับ ด้วยอำนาจเผด็จการ อย่าง ดูเดือดว่า จะกวาดล้างให้สิ้นซาก จนถึงวันนี้ ยังไม่เห็นหมาสักตัว โดนดำเนินคดีแม้แต่ตัวเดียว สิ่งที่นายก พูด เป็นคำพูดที่ สวยหรูมาก ฟังแล้วหำหดเลย นะครับ แต่ปรากฏว่าวันนี้ 4 มกรา ยังไม่มีใครถูก ดำเนินคดีแม้แต่คนเดียว กระบวนการที่เราเรียกร้อง กับ นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย ไปถามลุงป้อมลุงป้อมบอกไม่มีข้าราชการคนไหนเลย นะครับ ที่ อยู่ในกระบวนการลักลอบขนแรงงานเถื่อน ไม่มีการลักลอบขนแรงงานเถื่อน ผมอยากฝากถึง3 ป.เลยนะครับ แรงงานต่างด้าวที่มาจากจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย เขาไม่ใช่กระหัง ที่ใส่กระด้งสองข้างแล้วก็บินข้ามจังหวัดกาญจนบุรีมาสมุทรสาครได้ คนเหล่านี้เนี่ย ต้องมาโดยรถโดยสาร จะมาโดยรถปิกอัพรถตู้รถกระบะ หรือรถอะไรก็ตาม ไม่ใช่เป็นกระหังที่ใช้กระด้งเนี่ย ตีปีกพับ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  บินมาจากจังหวัดกาญจนบุรีแล้วมาอยู่สมุทรสาครได้เป็นแสนแสนคน นะครับ ผมเรียนอย่างนี้เลยว่า คุณพูดแล้วคุณเชื่อถือไม่ได้เนี่ย คุณไม่ควรเป็นนายกอีกต่อไป นะ สิ่งที่อยากจะบอกเนี่ยนะครับว่า สิ่งที่ผมเจอเนี่ย กระบวนการเหล่านี้ นะครับ วันนี้ผมต้องขอบคุณ ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7พลตำรวจโทธนาชูวงศ์ นะครับที่วันนี้เดินทางไปที่อำเภอสังขะ ไปตรวจ ด่านต่างๆไปตรวจจุดที่เราแจ้งเบาะแสไป นะครับพร้อมกับ พลตำรวจตรีนภสินธุ์ ภูลสวัสดิ์ ผู้บังคับการสืบสวนภาค 7นะครับ ที่ลงไป ช่วยเหลือ ตรวจสอบ ในด้านการทำงานเชิงรุก แทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข นะครับ ซึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้น เราได้รับรายงานนะครับจากที่ สังขะ จังหวัดกาญจนบุรีว่า เป็นจริงอย่างที่ ชมรมได้ทำหนังสือ ถึงกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 กระบวนการต่างๆเหล่านี้ มีเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงาน นะครับ มีตำรวจเกี่ยวข้องกับกระบวนการลักลอบ ขนแรงงานต่างด้าว จำนวน 21 นาย มีตั้งแต่ยศนะครับ 10 ตำรวจ ตรี ไปจนถึง พันตำรวจเอก ก็คือระดับรองผู้บังคับการ นะครับ ทั้งหมดรวมแล้ว 21 นาย มีผู้กำกับ นะครับ 1 นาย แล้วก็มียศพันตำรวจโท นะครับ อีก1 นาย แล้วนอกนั้นก็จะเป็นพวก ผู้กองพวกนายดาบ นะครับ รวมแล้วทั้งสิ้น 21 นาย มีตำรวจตชด.นะครับ 2 นาย มีตำรวจตม. 2 นาย นะครับ อันนี้คือที่ มีหลักฐานค่อนข้างชัดเจนนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้น ในวันนี้นะครับ ผมอยากกราบเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า ฝากถึงลุงตู่ด้วยนะ นายก ประยุทธ์เนี่ยจันทร์อังคารพุธเนี่ยนะ มันเริ่มเชื่อถือไม่ค่อยได้แล้วไม่ค่อยเป็นจันทร์โอชาละจะเป็นจันทร์อังคารพุธละ คือผมเรียนเลยว่าขบวนการเหล่านี้นะครับ มีขบวนการของเจ้าที่กรมศุลกากร นะครับซึ่งวันนี้ ผมต้องขอขอบคุณท่านอธิบดีกรมศุลกากรนะครับ ที่ได้ให้เกียรติให้ผมเข้าพบเมื่อช่วงเวลาประมาณบ่าย 2 โมง ในการไปร้องขอให้มีการตั้งกรรมการสอบวินัย ข้าราชการคนหนึ่งที่เป็นเจ้าที่ศุลกากรฝ่ายปราบปรามที่ทุจริตต่อหน้าที่นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวอีกสัก ไม่เกินวันที่ 10ก็จะมีการดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่กรมศุลกากรคนนี้ ทั้งวินัยและอาญา อีกต่อไปที่ปปป.นะครับปปป.เนี่ย นะครับเป็นสังกัดกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง โดยมีพลตำรวจตรี นะครับ จรูญเกียรติปานแก้วนะครับ เป็นผู้บังคับการ นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ได้รับโอกาสเข้าพบท่านอธิบดีกรมศุลกากรแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูล ในการร่วมกันในการปราบปราม มาเฟีย ที่มีการลักลอบนำเข้าสินค้าหนีภาษี นะครับเช่นหอมแดง ยางพาราที่นำเข้ามาจากพม่านะครับ ซึ่งกระบวนการเหล่านี้ มีการ ลักลอบนำเข้ามาโดยใช้ ตั๋วเวียนเทียน ของเจ้าหน้าที่กรมศุลกากร นะครับในการ ทำลายเศรษฐกิจของประเทศ ในการลักลอบขนสินค้าหนีภาษี เข้ามาจาก ประเทศพม่า มายังจังหวัดกาญจนบุรี โดยมีเจ้าหน้าที่รัฐเยี่ยๆไม่กี่ตัว ร่วมกระบวนการนะครับทั้งระดับเล็กระดับใหญ่ทั้งระดับปลัดทั้งระดับ ใหญ่หมดนะครับผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าขบวนการเหล่านี้ นะครับ คนแรก นะครับคนแรกเลย เป็นญาติโกโหติกาของ คนสนิทของ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา อันนี้เราระบุชื่อนะครับ เป็นญาติโกโหติกา นะครับ พรรคพวกของพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ไอ้นี่มีหน้าที่ ในการ รีดไถ พวกท่าทราย นะครับแล้วก็ค่าใบอนุญาตโรงแรมต่างๆนะ ไอ้คนที่สองเนี่ย เป็นมาเฟีย ขนของเถื่อน อยู่ผู้ร้อนนะครับ มีการถูกจับดำเนินคดี2คดีไว้แล้วซึ่ง มีการเป่าคดีอยู่ ซึ่งวันนี้ ได้รับข้อมูลจากอธิบดีกรมศุลกากรว่า รถที่มีการดำเนินคดีทั้งสองคันส่งให้ตำรวจสภ.เมืองกาญไปแล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้เราคงได้รับรายงานจากสภ.เมืองกาญว่ารถทั้งสองคันเนี่ย ที่ศุลกากรจับร่วมกับทหารเนี่ย มีการเป่าคดีหรือไม่ ถ้ามีการเป่าคดีก็ พวกมึงก็เตรียมตัวซวยได้เลย ตำรวจสภ.เมืองกาญจนบุรีใครไปร้อยเวร เตรียมตัว157นะ คนที่สามเนี่ย นะคนนี้ก็เป็นผู้ยิ่งใหญ่ แห่งเขาเลียงซานกับสังขะกาญจนบุรีเช่นเดียวกัน เป็นญาติโกโหติกาของ อดีต นักเลง นะอดีตนักเลงสส เป็นระดับรัฐมนตรี ของพรรคผู้ยิ่งใหญ่ นะ อันนี้ก็มีหน้าที่ในการเก็บสวย นะครับเก็บสวยให้กับหัวหน้าใหญ่ของขบวนการนี้ในจังหวัด ต่อมา ก็จะมีระดับ คนที่ เป็นข้าราชการ เหมือนกัน คนนี้ มักจะอ้างว่าเป็นคนสนิทของ ท่านประธานท่านองคมนตรี พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา เวลาที่ไปไหนมาไหนเนี่ย ไอ้คนคนนี้ที่มันทุจริตต่อหน้าที่เนี่ย รับสวยยาเสพติดรับสวย ลักลอบขนต่างด้าวลักลอบขนของหนีภาษีไอ้เหี้ยข้าราชการตัวเนี้ยมักจะอ้างว่าเป็นคนสนิทของท่านองคมนตรีไพบูลย์คุ้มฉายาพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา ผมกราบเรียนนะครับนะนี่เป็นเรื่องที่มันอ้างว่าเป็นคนสนิทของท่านไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีนะครับ และที่เหลือเนี่ยก็เป็นริ้วล้อของพวกมันอะระดับปลัดทั้งนั้นปลัดที่เหี้ยนั่นนะ ในจังหวัดกาญจนบุรี บางตัว นะเราอย่าเรียกเป็นคนเลยเพราะพวกนี้คือพวกขายชาติ พวกขายชาติขายแผ่นดิน ขายความเป็นมนุษย์ ทำให้คนไทยทั้งประเทศต้องได้รับความเดือดร้อนจากโควิด -19 ผมเรียกไอ้ขบวนการเหล่านี้ว่าขบวนการขายชาติ ขบวนการข้าราชการขายชาติหรือขบวนการข้าราชการ เหี้ยๆทั้งหลายเนี่ยในกลุ่มเนี่ยซึ่งผังทั้งหมดเนี่ยนะครับ ผังทั้งหมดพวกนี้นะ อยู่ในมือของ ผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ อยู่ในมือของคณะทำงานชุดสืบสวนสอบสวนไว้หมดแล้วนะครับ ทั้งตำรวจทั้งข้าราชการฝ่ายปกครองทั้ง ทุกอย่าง นะ ผมเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า ขบวนรับจำนำรถเนี่ยมันจะมีอย่างนี้นะครับว่า มีการให้ ประชาชนเนี่ยไปดาวน์รถจากไฟแนนซ์มา ไปดาวน์มาปั๊บเอามาขาย 2,000 มอเตอร์ไซค์ จะมีพม่ามาซื้อเลย 2,000 และไอ้นี่ก็ทำทีไปแจ้งว่ารถหาย ทำประกันรถหายแล้วก็ไปแจ้งว่ารถหายไอ้นี่คือ คนที่ ดาวรถมันก็ชั่วแสนชั่วแล้วก็มาขายให้พม่าไอ้พม่าพวกนี้ก็เอาไปขายที่ชายแดน ด้านสังขบุรี นะครับร่วมกับเจ้าหน้าที่รัฐในการรับเงินคันละ500คันละพัน แล้วไปขายให้กับเจ้าของบ่อน ในเขตพม่านะ เรามีการทำผังเนี่ยเป็นชาร์ตนะครับเนี่ยนะครับเราทำเป็นชาร์ตทุกอย่างนี่คือทำเป็นชาร์ตของกระบวนการ ลักลอบ นะครับ ลักลอบเนี่ย เส้นทางต่างๆเนี่ยนะครับเราทำมาเป็นชาร์ต นะ เนี่ยเราทำมาเป็น step step เส้นทางทุกอย่างครับเราทำมา ซึ่ง กระบวนการเหล่านี้ ทุกตัวเนี่ยนะครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า เราทำมาเป็นผังๆหมดนะว่าใครเป็นใคร นะ ผมเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า กระบวนการพวกเหี้ยพวกเนี้ยนะ เรารู้หมดว่า มีใครเป็นใครบ้างนะ ทั้งรถจักรยานยนต์ในเขตกทมทั้งรถจักรยานยนต์ในเขตภาค 7ทั้งรถจักรยานยนต์ในเขต ภาค 1ไอ้ที่หายไปหรือที่ ไฟแนนซ์เนี่ย นะครับมึงไปตามกันได้เลยเนี่ย ที่สังขะ มีรถจอดเยอะแยะ ที่เก็บไว้ที่โรงพัก ยังหาคนมาเอาไม่ได้นะครับ รถปิกอัพรถหาอะไรเนี่ยเยอะแยะหมดเนี่ยเอาไปขายชายแดน นะ ผมเลยบอกเลยว่า นายกรัฐมนตรีเนี่ย โคตรเฮงซวยเลย นะ ไม่เคย สนใจข้อมูลของ พวกผมเลยเอาเรียกว่าพวกกูก็ได้ไม่ต้องพวกผมอ่ะพูดพวกวันนี้ขอหยาบสักวัน นะ มึงรู้ไหมว่าพวกกูทำงานกันเนี่ย เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายทั้งนั้นเนี่ยทำเป็นผังออกมาแบบเนี้ยใครทำอะไรเกี่ยวข้องยังไงเนี่ย เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย นะ ชีวิต แม่ง มึงรู้ไหมว่าเนี่ยนายกมึงฟังไว้ด้วย นะ นายกส้นตีนมึงฟังไว้ด้วย ไอ้ห่า ขบวนการพวกเนี้ย แม่งกว่าจะไปหามาได้เนี่ยข้อมูลพวกเนี้ย หน่วยข่าวกรองมึงยังหาไม่ได้พวกกูเลย จะบอกให้นะ ทำกันมาเป็นชาร์ตอย่างเงี้ย ตัวละครแม่งเป็นหางว่าวอย่างเงี้ย นะ มึงเคยเห็นไหมเนี่ยไอ้ผังอย่างเงี้ยไอ้นายกเฮงซวย นี่ฮะมึงบอกไม่มีไม่มีไม่มี กูมีแม่งทุกตัวให้มึงดูเลยเนี่ย ไอ้พวกนายหน้าเนี่ย แรงงานต่างด้าวเนี่ย นะ มึงอยากได้แบบไหนกูมีให้หมดอ่ะ เนี่ย บางคนก็บอกเฮ้ยแม่ง แบบผลงานทหารมาไม่ใช่ พวกนี้คือข้อมูลที่ทำร่วมกัน จับจนแม่งไม่มีที่ไว้อะรถอะ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ ผมอยากเรียนพี่น้องประชาชนเลยว่า ประเทศเราแม่ง โคตรซวยเลยที่มีนายกเฮงซวยแบบนี้มาบริหารประเทศ มันพูด แต่มันไม่ทำไม่ได้ที่มันพูดเนี่ยเพราะมันยอมรับไม่ได้ว่า วันนี้ ประเทศไทยนะครับ คนที่ทำผิดกฎหมายเนี่ยทั้งขนแรงงานต่างด้าวเถื่อนทั้งขนของหนีภาษีทั้งของเหี้ยอะไรเนี่ย เป็นของพวกมันทั้งนั้นแหละ ถ้าเป็นในของธนาธรป่านนี้มันจับชิบหายหมดแล้วเบอร์นี่เป็นของพวกรัฐบาล เลยแม่งไม่กล้าทำอะไรเลยไม่กล้าไปแตะเพราะรับความจริงไม่ได้ว่าคนของกูทุจริตคนของกูแม่งค้าของเถื่อนคนของกูลักลอบขนแรงงานต่างด้าวไม่กล้ารับความจริงไงนายกเฮงซวยประเทศไทยวันนี้ ลองถ้าเป็นธนาธรป่านนี้มึงจับชิบหายแล้ว ป่านนี้มึงโอ้ยเหี้ยสั่งจับชิบหายไว้วอดหมด นี่บังเอิญว่าไม่ได้เป็นธนาธร นะบังเอิญว่ามันเป็นสสในพรรคมึงเป็นพวก นะนายทุน นะที่สนับสนุน พวกโจรพวกเฮียนี้ ให้กับข้าราชการไอ้พวกนี้นะจะเล่าให้ฟัง ไอ้คนบางคนเนี่ยบอกเลยว่าต้องหาเงินแม่งให้บิ๊กป๊อกหาเงินให้บิ๊กป้อม นะเพราะอะไรเพราะว่ากูเป็นเพื่อนฉัตรชัยพรหมเลิศกูเป็นเพื่อน ปลัดณัฐอินทปานปลัดกระทรวงกลาโหมนี่มันพูดเองนะเนี่ยจะบอกให้ฟัง มันอ้างพวกมึงทั้งนั้นเลย ที่พูดวันนี้เพราะว่าอยากให้พวกมึงตาสว่างบ้างแล้วลงมาช่วยพวกกูเนี่ยไปจัดการสักทีพวกลักลอบขนแรงงานต่างด้าวเนี่ย ไอ้ห่ามึงจะให้กูทำอยู่ฝ่ายเดียวได้ไง นะวันนี้ โชคดีนะ ได้ผบ.ตร.พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขส่งพลตำรวจตรีนพสินธุ์พูลสวัสดิ์มาช่วยชมรม ได้พลตำรวจโทต่อศักดิ์สุวิมล ส่งปปป.นะครับ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วมาช่วยชมรม ในการไปแสวงหาหลักฐานจับไอ้พวกเหี้ยเนี่ยทั้งข้าราชการทั้ง ค้ารถเถื่อนทั้งอะไรทุกอย่าง นี่ถ้าไม่ได้สอบสวนกลางช่วยไม่ได้พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผบ.ตร.ช่วงนี้ปวดหัวหนักนะส่งพลตำรวจตรีนพสินธุ์พูลสวัสดิ์มาช่วยไม่ได้ทางกองทัพบกส่ง ทหารมาช่วย วันนี้เหี้ยชมรมหัวล้านเนี่ย เหี้ยเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเนี่ย ไม่รู้จะถูกยิงตายวันไหนเพราะว่าธุรกิจมันโอ้โห รู้เปล่าว่า แค่ย้ายแม่ง ศุลกากรคนเดียวหรือย้ายตำรวจคนเดียว ไอ้ห่าโทรศัพท์ กูสายไหมเลย แม่งขอกันชิบหาย ขอกันแบบแม่งหน้าด้านๆเลยว่า ไอ้หาให้โอกาสมันหน่อยมันขนมาไม่กี่เที่ยวเอง มึงคิดดูดิว่ามันขอกันหน้าด้านๆแบบนี้เลยว่าอย่าย้ายได้ไหมเพราะมันขนมาไม่กี่เที่ยว ไอ้เหี้ยเที่ยวเดียวก็ตายแล้วมึงขนมาทิ้ง30คน ติดโควิดมาจากพม่าแม่งเอามาทิ้งสมุทรสาครทำให้คนสมุทรสาครติดโควิด -19 ทำให้คนทั้งประเทศ แม่งตอนนี้ ติดโรคระบาดกันชิบหายวายป่วง54จังหวัด เศรษฐกิจไทยตอนนี้ชิบหายวายป่วงเป็นหมื่นเป็นแสนล้าน นายกเฮงซวยว่าไงวะ วันนี้ถามสักคำเลยว่าเมื่อไหร่มึงจะเด็ดขาดสักที นะเมื่อไหร่มึงจะเด็ดขาดสักทีเมื่อไหร่มึงจะกล้าเด็ดขาดสั่งแม่งชุดเฉพาะกิจลงลุยแม่งปราบปรามผู้มีอิทธิพลลงลุยแม่งจับให้หมดดิวะถ้าแน่จริงไปกับกูเลยพรุ่งนี้ก็ได้มะรืนนี้ก็ได้ไปด้วยกันไหม มึงสั่งมาเลยทหารน่ะ มึงสั่งมาเลยตำรวจอ่ะ ไปลุยกับกูเลยไปเดี๋ยวกูพาไปบ้านมันทุกคนเนี่ยบ้านทุกตัวกูมีชื่อหมดนามสกุลหมดที่อยู่หมดกล้าไปหรือเปล่า นะ ไอคนที่เป็นเจ้าเมืองเนี่ย นะที่มันอ้างพวกมึงเนี่ยว่าเป็นเพื่อนมึงเนี่ยเป็นเพื่อนปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นเพื่อน นะ ปลัดกระทรวงกลาโหมเนี่ยปลัดณัฐอินทปาลเนี่ยหรือเนี่ยเป็นคนสนิทบิ๊กป๊อกเนี่ย ไอ้ฮะมึงเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยมึงกล้าย้ายมันออกจากพื้นที่ไหมเพื่อตั้งกรรมการสอบก่อน มึงกล้าเปล่า กูว่าไม่กล้าอีกเพราะอะไรเพราะแม่งพวกมึงอ่ะไม่ใช่พวกกูอ่ะ นะวันนี้กล้าไหม ไอ้ห่าเดี๋ยวมันก็รู้แล้วไม่เกิน2 วันอ่ะเดี๋ยวเมียแม่งก็ไป เกณฑ์ชาวบ้านมาเกณฑ์เขาได้อบตอบจมาแม่งเอามาดอกไม้มาให้กำลังใจพ่อเมือง ห่วย ไอ้เหี้ย ประเทศไทยแม่งเป็นอย่างนี้เหรอเหี้ยมึงแน่จริงมึงต้องย้ายนี่ที่หา ผู้การแม่งเปิดบ่อนมึงย้ายเขาได้ที่ผู้ว่าแม่งปล่อยให้มีการลักลอบขนต่างด้าวมาเป็นแสนแสนเหี้ยไม่ต้องรับผิดชอบไปเลย กูข้องใจมากเลย ไอ้ห่าคนเป็นพ่อเมืองเป็น ผู้ว่าราชการจังหวัดคุมทั้งจังหวัดปล่อยให้มีการลักลอบขนต่างด้าวมาอีกจังหวัดหนึ่งไอ้เหี้ยมันเป็นกระหังไงที่บินมันบินอย่างนี้มาจากเมืองกาญหรือไงถึงมาข้ามมาสมุทรสาครได้แม่งมันมาโดยรถโดยสารทั้งนั้นแหละ มันไม่มีหรอกนะประเภทแบบแม่งเป็นกระหังบินมาเหี้ยพม่า นะมาเป็นแสนแสนคน ปัจจุบันเนี่ยแม่งหัวละ30,000ตั้งแต่มึงประกาศเลยว่า ให้รัฐบาลประกาศเลยว่า แรงงานต่างด้าวเถื่อนขอให้มาขึ้นทะเบียนออนไลน์เป็นคนถูกต้องมึงรู้ไหมว่าเกือบ300บริษัทที่ทำเรื่องแรงงานต่างด้าวเนี่ยแม่งตีปีกพับๆเลยยิ้มแก้มปีเลยเพราะอะไรเพราะแม่งเฮ้ยมึงออกมาเดี๋ยวกูจะไปยื่นออนไลน์ให้มึงเก็บตังค่าหัวคิวพม่าแรงงานเถื่อนให้ไปทำบัตรถูกต้องเป็นบัตรชั่วคราว มันก็ยิ่งขนมาจากชายแดนมากขึ้นดิเพราะว่าอะไรไหมเพราะมาเข้ามาเท่าไหร่มันก็ยิ่งกลายเป็นว่าเอาไปขึ้นทะเบียนออนไลน์เป็นคนแรงงานเถื่อนที่ถูกต้องตามกฎหมายเพราะรัฐบาลประกาศแล้วว่า มึงเป็นแรงงานเถื่อนแต่ถ้ามึงมาขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เป็นกูก็ขนมาจากชายแดนขนมาจากพม่าขนมาจากที่อื่นอีกลักลอบขนมา มึงรู้ไหมว่าไอ้นายอำเภอส้นตีนเนี่ย มันพูดที่ประชุมที่สังขะว่าไงไหม มันบอกว่าไอ้ด่านความมั่นคงของมึงที่ตั้งโดยมติครม.เนี่ยนะโดยอำนาจของผู้ว่าเนี่ยนะ กี่ด่านกี่ด่านน่ะ มันไม่มีงบประมาณมันไม่มีกำลังพลมันไม่มีเครื่องมือไม่มีชุด PPE ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะมึงให้คิดดูดิให้มันตั้งตลอด24ชั่วโมง ไอ้เหี้ยมันเป็นคนมันไม่ใช่หุ่นยนต์8ชั่วโมง10ชั่วโมงมันก็ตายแล้ว มันก็เลยไม่ได้ตรวจไงมันก็ปล่อยให้แม่งขนมาดิ ขนเข้ามา ขนมาจากพม่าขนมาเลย ไปดูได้เลยด่านทุกด่านถ้ามึงสามัคคีนะมั่นคง ไม่มีทางแม้แต่แมวรอดมาได้แม้แต่ตัวเดียว แต่นี่ด่านทุกด่านแม่งมีผลประโยชน์หมดจะด้วยความขี้เกียจก็ดีด้วยผลประโยชน์ก็ดี มึงไปดูได้เลยนายกเฮงซวยมึงไปดูด่านมึงได้เลยที่จังหวัดกาญจนบุรีไอ้เหี้ยมึงปล่อยให้พ่อเมืองบริหารประเทศบริหารจังหวัดแบบนี้ มึงชิบหายหมดอ่ะ ประเทศไทยถึงได้เป็นอย่างนี้มึงก็จะให้เขาปิดอย่างเดียว มึงไม่สงสารชาวบ้านเขามั่งชาบูเนี่ยเขากู้เงินมาทำร้านอาหารมึงก็บอกเขาดิ เอาฉากมากั้นนะเป็นล็อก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 เวลาเข้ามานะวัด นะแล้วก็ตรวจล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เข้ามากินแล้วต้องยังไง มึงก็บอกเขาในวิธีการเอาคนไปตรวจได้มาตรฐานไหมถ้าได้มาตรฐานก็ให้เขาค้าขายได้ให้เขา ทำหากินได้มึงไม่มีเงินจะไปกู้มาแจกแล้วหมดแล้วตังค์อะนะเลิกแจกได้แล้ว ประเทศก็ชิบหายเพราะอย่างเงี้ยเพราะมี นายกแม่ง 84,000 เซลล์เนี่ยนะบอกได้เลยว่าวันเนี้ย กูเหลืออดแล้วขอด่าสักวัน จริงๆเป็นคนที่รัก ลุงตู่มาก นะเคารพลุงตู่มาตลอดแต่วันนี้กูขอด่าสักวัน เพื่อ ไอหาให้มันสมองมันมาเทืองมั่ง